วันนี้กองสาธาของอบตเรานะคะ ก็อยู่ในพื้นที่ของหมู่10นะคะ ก็มีการที่จะมาปรับภูมิทัศน์นะคะ ที่หญ้าขึ้นรกแล้วก็ บริเวณที่มันมีต้นไม้ ที่ขึ้นสูงแล้วก็พาดสายไฟนะคะ ในบริเวณตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนเป็นป่าหน่อยเพราะว่าขึ้นเยอะนะคะ ก็ซอยนี้ถ้า ซอยปัจจุบันเขาจะเรียกว่าซอยท่าทองยางโทน1แต่ถ้าเป็นที่รู้จักกันเขาจะเรียกว่าซอยยกคกหมู่10นะคะยกคกเก่าหมู่10ค่ะ วันนี้เราก็มาทำให้อยู่ที่นี่นะคะ พอทำแล้วมันก็จะ โล่งแล้วก็จะแบบไม่เป็นมากั้นทางที่เวลาที่รถจะวิ่งไปก็ไม่บังนะคะไม่เป็น กั้นทางนะคะสัญจรก็สะดวกขึ้น
เดี๋ยวค่าเที่ยวไปหนักเพื่อเราใช้งานได้เดินข้ามสะดวกง่าย ใช่ครับไม่งั้นถ้าขุดเป็นร่องไปเราเดินทำงานลำบาก
ก็เลยทำเป็นตอนๆไป
เลยทำเป็นตอนๆใช่
นี้พอขุดเสร็จปุ๊บมันถึงงานก็ การแบ่งช่องได้เดินได้
แต่ช่วงได้ใช่ จะลึกอยู่ประมาณ30 เซน
ดูระดับเห็นได้ชัดเลย คุณลุงนิดนึงว่าเมื่อก่อนเนี้ยที่เรายังไม่มีการวางท่อเนี่ย น้ำมันท่วมขังระดับไหนแล้วก็ กี่ปีแล้วนะคะ คุณลุงคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตรงนี้มันท่วมขังมานานยังคะเนี่ยกี่ปีแล้วกี่ประมาณกี่ปีแล้วอ่าฮะแต่ตรงถนนเนี่ยคือระบายไม่ได้เลย
นานครับ ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้รถเข้าออกก็คือไม่สะดวกเลย
โอ้มันเล็ก
เอาแค่นี้
มันไม่หมาเงี้ย
ใช่ใช่ก็ตรงนู้นคืออย่างที่บอกตรงนู้นมันสูงไงฮะแล้วตรงนี้มันต่ำใช่ไหมน้ำมันก็ไม่มาแต่ตอนนี้ทำสลับกันให้ตรงนู้นต่ำตรงนี้สูงน้ำก็จะไปตรงนู้นใช่ค่ะ
ครับครับ นั่นแหละ อันนี้สูง อันนี้ มันประมาณภาพน้ำมันค่อยเข้าไป
เออเห็นอยู่
นั่นแหละ นี่อีนี่6 6 3 6 2อะไรนั่นน่ะเห็นนะ
อ่าคาบไอ้คาบข้างล่างเสาอะนะ
เห็นคร่าวๆนะ นั่นแหละครับ แค่นี้แค่นี้แค่นี้ผม
อ๋อแค่นี้แค่นี้ลุงนี่เขาเรียกว่าครึ่งแข้งนี่ป่ะเนาะ
ครับ
แค่นี้ก็คือทำผิดทาง
ใช่ใช่
ให้ระบายน้ำลงไป
อันนี้ก็เหลือจะ